ครับบ่าวลี่ครับ สิไปเบิ่งสวนเกษตรการเรียนรู้พอดี อยู่จังหวัดสุรินทร์ตอนนี้ ผ่านมา ทาง อ่างเก็บน้ำ อำปึลนี่ นี่ แนวนั้นก็อ่างเก็บน้ำอำปึลโอ้ สาวผู้บ่าวมาหลายแท้ โอ้โหโหโห อ่างไงอยู่ครับ ตกปลา ยามเขาเลี้ยงมาแต่นั่งกินเหล้าตกปลาอยู่เนาะเนี่ย โอ้ จวดจวด บรรยากาศครับ ทางขวาเป็น ทุ่งนาครับ เขากำลังงามๆ จะมีน้ำแล้วเฮ็ดนาได้นี่ กำลังเป็นกา ไปเล่นคือสิได้กินโคลนกินเขาคือสิหอมห่วยๆคืออยู่บ้านเนาะ ครับ อ่า ผมสิไป สวนเกษตร สวนเพื่อการเรียนรู้ครับเพิ่นว่าสวนเพื่อการเรียนรู้ เดี๋ยว ยังบอกชื่อบ่ได้ไปไปฮอดก่อนจั่งซี้ จั่งสิเห็นจั่งสิบอกพร้อมกัน อีกประมาณ แป๊บเดียวก็ฮอดแล้ว ก่อนสิไปหาทีมงานศิวกรแก้วจิตอยู่ กาบเชิงนะครับมีนัดกัน มีมีตติ้งนะครับ หั่นหมู เห็นหยังกินกันอยู่สวนครับ นี่ผมว่างนะมาเฮ็ดธุระก่อน ไอดีขึ้นแล้วครับพี่น้อง ลองเพลงได้ละ โอเคครับ ครับเพื่อนพ้องน้องพี่ครับถึงแล้วครับ เดี๋ยวขับรถเซอร์เวย์ก่อนครับ สวน เที่ยว ซแรย์ อทิตยาศูนย์เรียนรู้ นะครับการเกษตรในพระพระดำริ ต้นทางที่แท้แห่งความพอเพียงครับผม จังหวัดสุรินทร์ครับเซอร์เวย์มาพื้นที่แล้วครับ วางกับนี่ครับ ยังไงเลย นี่เลยครับ เฮ็ดไปเรื่อยตัวนี่เฮ็ดบ่แล้วพื้นที่หลายนะ ผู้เสียผู้สาวก็หลาย อันนี้ยัง อันนี้ ยัง เต็มปลูกยังหน่อย อ๋อนี่ทางเขามันผมเลย ผมเลย ขี่เซอร์เวย์ทั่วๆก่อนครับ นี่ เห็นล่ะ โอ้ เพิ่นเฮ็ดเป็นสวนแต่เป็นรีสอร์ทก็สุดยอดดินี่ นี่ นี่ป้ายเพิ่นชิบๆให้ซูมดูดิ ว้าบนี่ซแรย์ อทิตยา ชุบชุบชุบ ปึ๊บไปหนึ่งลูก เดี๋ยวครับเดี๋ยวขี่ขับเซอร์เวย์ไปเบิ่งฟังทางคุณ ตอนนี้ก็ สี่โมงแลงแล้วครับ ศูนย์การเรียนรู้ในพระดำริ เส้นทางแห่งความพอเพียง ขึ้นไปเบิ่งล่องก็ดูเป็นแนวได้ข้างบน จวดจวด ไปมาสุรินทร์ก็แวะมาได้ครับ อยู่บ้านสวาย จังหวัดสุรินทร์ครับ อ๋อ อ๋อ ว้าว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  ยังไงเป็นยังไง เป็นยังไง อ๋อ นี่ สาวสำหน่วย หวีผมเดียวน้ำ อืม อุ้ย รีสอร์ทตัวนี้ ห้องพักตัวนี้ นั่นน่ะ โอ้ให้พักเลยพ่อง จวดเถอะวะ อู้แบบดีมาตรฐาน นี่เขาภูเขา นี่เขียวๆนี่ นี่เขาครับ นี่ วิวข้างล่าง หาแว่นกำลังจวดขึ้นมา ครับ เดี๋ยวขี่ออมไปเบื้องทางบนครับ ผมว่ามันทะลุหากันในหมด ขี่ไปเบื้องทางบนก่อน พื้นที่มันใหญ่แฮะ อืม จวด มีหลงทางเด้อ โอ้ มีสวน งัวเลี้ยงงัว อันนี้ <coughs> เลี้ยงไก่ อืม เดี๋ยวเขาสิกลับเข้าไปในสวนไหมครับ ติดกับทุ่งนา มาดูพื้นที่ข้างในกันครับ เนี่ยครับ อากาศกำลังดีครับมาครับ โรงเรียนชาวนาโครงการเกษตร อาทิตยาธร อากาศครับ โอ้ ห่อนแห้งมัน คือไอติมใหม่มากิน สาวผู้เบามาไล่เนาะ เกือบเหยียบ ต้นน้อยไรเกือบเหยียบ กะเพราตัวนี้ ว่ามันหยัง กะเพราครับ อันนี้ก็ ตอนนั้นเนี่ย คุมบักไงหนึ่งโอ้ยตอนซ่อนเด้ เนี่ยว่ามีผู้เก็บเนาะ อ่า ฝั่งนี้ก็ ไอ้ แมงลัก ฐานการเรียนรู้ที่หนึ่งความรู้เรื่องข้าวประเพณีวัฒนธรรมและการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว ไปก็ไปเบิ่ง นี่วิธีการผลิต การผลิตข้าวหอมมะลิ ระยะเวลาในการเจริญเติบโต เนี่ยการอนุบาลมัน การปฏิบัติก่อนเก็บเกี่ยว การลดความชื้นในการเก็บรักษา คุณภาพข้าว คนสุรินทร์ รักนารักข้าวไม่เผาฟาง แม่นบ่ มองมองคือบุ่มบึ่มอยู่ เผาฟางเผาหน้านี่บ่ถือเด้อครับเพราะว่าอ่า ปกติแล้วเกษตรเพิ่นสิสอนให้ไถกลบครับเป็นปุ๋ยแต่ว่าบ่ทันเฮ็ดนา เขาเจ้าก็เลยเผา อันนี้อันนี้เครื่องโม่เพิ่นตัวนี้ เอ๊ะโม่เบิ่งก่อน บ่เคยเห็นเด้ มันสิเป็นจังไดบัดนี้ <laughs> พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้มันต้องหมุน เว้ยเว้ย มันต้องใส่สองมือครับ มือผมถือกล้องเว้ย อืม อืม ต้องใส่สองมือ ไปเบิ่งพันเขาครับ โอ้วันได้ใจโอกาส วิธีอันโอ้เริ่มตั้งแต่วานกา คุณสิเป็น วานกาแล้วก็จักเดือนไงซ้ำนั่นกลายเป็นกานี่ แล้วก็ <coughs> อันนี้ดำ การปักดำมา แล้วก็ อันนี้แบบโยน โยนกา แบบโยนกาก็คือ อัน บ่ได้ดำนะครับโยนโยนกาลงให้หน้าเลย เตรียมแปลงแล้วก็โยนลงเลย อันนี้ตัวแปรในการ ปรับสภาพหน้า สมัยตะกี้ว่ามีรถไถก็ได้อันนี้แหละครับ ผมก็เคยขี่อยู่ อีตู่ครับ อีตัวหน่อยเถอะ มีแนวกินดิป่วยบ่คือมียาพร้อม จะป่วยบ่ สรรพคุณหยัง เปียวป่วยอีหลีตัวนี่ โอ้สมพอคุณนะ ปากม่วงปานนั้นเนาะสิป่วยอีหลีตัว สมพอจอย เอาเศร้าไว้ไว้ นะครับเมืองนั้นแน่อีกกว้างให้ ถ่ายยาวๆเลยครับจวดจัดไปเลย อันนี้พวกด้านนี้ก็จะเป็นผักสวนครัวที่ผมยางมาหัน อันนี้ซุ่มบวบ ต้นบกฮุง ยังเนี่ยเพิ่งปลูกไว้ ฐานที่สองไปอ่านก่อน <coughs> ฐานที่สองการเรียนรู้ทรัพยากรดินครับ ก็คือการ ดูแลดิน แนวเด้ ปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์วิธีผลิตปุ๋ยอินทรีย์เห็ดปุ๋ยอินทรีย์ โอ้ดีดีดี เกิดอยู่นี่ นี่พระราชกรณียกิจด้านดินครับ เก่งที่สุดแล้วนี่รัชกาลที่เก้า ดินทรายดินลูกรังดินเค็ม ส่วนบ่าวน้องมาเบิ่งจะเสืออยู่ดอกเพิ่นเคยมาอยู่บ่เนาะ สวนสมุนไพร แปลงสาธิตผักปลอดภัยจากสารพิษ ไป <coughs> ใบใบมอนตัวนี้ ว่านหางจระเข้ ใบหม่อนแมนอีหลี นี่ ซอยเอียง โรค กำจัดโรครากเน่าโคนเน่าโรคเน่าคอดิน ตะไคร้ ตะไคร้หอม อันนี้เป็นพันธุ์มะม่วงกับพันธุ์ผักทางใน นะครับ ตั้งแต่ไปหาหมอหันห้องบ่เศร้าเลยอีตู่ เป็นแนวใด คือห้องใด <laughs> บ่ได้รักยังมาเด้อฮะ ย่างต่อกันครับมันกว้าง ฐานสามล่ะ ครับเป็นสุ่มเป็นสุ่ม อากาศอยู่ครับ ผ่านมาก็เลยมาถ่ายเพิ่งเก็บไว้เป็นความทรงจำว่า <coughs> เขาเคยมาสถานที่นี้ด้วย มีประโยชน์ครับมีความรู้ ฐานการเรียนรู้ที่สามระบบนิเวศแปลงนาการป้องกันกำจัดโรคและแมลงศัตรูข้าว ไปเบิ่งว่าอย่างเดียว เป็นว่าจังไดเดียว เชื้อราควบคุมศัตรูพืช แมลงในนาข้าว สมุนไพรในการป้องกันกำจัดศัตรูข้าว บางบ้านก็ฉีดยาอย่างเดียวแล้วครับ ถ้าเกษตรอินทรีย์เขาจะเฮ็ดจั่งใด อ๋ออินทรีย์ แนวนี้วะ เดี๋ยวผมอ่านก่อน อืมเฮ็ดเสื้อเองครับ นี่วิธีการเพิ่นตั้งแต่ต้น ศัตรูข้าว ใช้ศัตรูข้าวอันใดที่เรา สามารถจัดการได้เอง หนึ่งปู จี้กระแซบครับเอามา เฮ็ดปลาแดกกระแซบ นะครับตั๊กแตนเจ็บทอดให้หมดนะครับ อันนี้สำคัญกว่าหมู่ แซ่บที่สุด หลายเมนู อย่างอื่นก็บ่สามารถที่ควบคุมมันได้ครับคือจั่งหนอนนี่ก็กินบ่ได้ก็ต้องใส่ อ่าพวก ตัวตัวตัวกำจัดอย่างอื่นที่มันเป็นที่บ่เป็นทำทำอันตรายทำอันตรายต่อต้นเขาคือ ยึดเรื่องอินทรีย์ไว้ก่อนครับบ่ใส่ยา ไปเบิ่ง ไปเบิ่งซุ่มตัวครับซุ่มใหญ่ครับ อันนี้ที่สาม ที่สี่เสียละที่สี่ โอ้ผู้สาวอะไร สาวซ้ำหน่อยก็ไร นะ สาวซ้ำหน่อย
นี่ไงใบหูเสือน้อยนี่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 
ซุ่มใหญ่นึง
นี่นี่นี่ใบหูเสือใช่ไหม
โอ้ โอ้ กลางคืนมันจะจวดแท้ ไปเบิ่งฐานที่สี่ครับ นี่น่าสิเป็น ทานตะวันหมอนอ ต้นมันคือนะ ฐานที่สี่กระบวนการผลิตปุ๋ยอินทรีย์นี่ จวดเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่งข้างหลังก่อนบรรยากาศ ปารีสอร์ทครับ งามงาม มาดู การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน วิเคราะห์ดินออกมาก่อนจังสิใส่ปุ๋ยแบบใด มันก็บ่ไหวแล้วเบิ่งแต่สูตรเนี่ยครับ ตอนเรียน วิชาฟิสิกส์เคมีเป็นอิหยังที่น่าเบื่อที่สุดสำหรับผม พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอทิตยาธรกิติคุณ โรงผลิตปุ๋ยหมักแบบระบบเติมอากาศเพื่อการผลิตพืชระบบเกษตรอินทรีย์ นี่ครับ ข้างในโรงเพิ่นเพิ่นเพิ่นเปิดประตูไว้เด้อนี่ผมบ่ได้บุกรุก ผมสิเอาเข้าขาเดียวผิดจึงผิดครึ่งหนึ่ง <laughs> อีกขาหนึ่งผมอยู่ข้างนอก ตัวนี้เป็นแปลงไฟควบคุมเนี่ยผมเห็นอยู่โรงงานอยู่ที่เป็นคล้ายๆกัน อ่ามีเครื่องปั่นเครื่องผลิตเพิ่น สันนิษฐานว่าเห็ดปุ๋ยครับนี่ อัดเม็ด ป่ะออกไปห้ามันก็จะบ่ให้เขา ครบสี่ฐาน จดจด มีฐานที่หา โอ้เขาจะมาถ่าย รีวิวพรีเวดดิ้งแต่งงาน พาดมาผู้งามเด้อ งามเด้อจวดจวดจวด จบแล้วครับ จวดแล้วไป เข้ากล้อง เป็นยี่สิบนาทีสั้นๆแต่ว่ากะ เต็มอิ่มกับ ความรู้ที่เพิ่น เฮ็ดเพิ่นถ่ายทอดไว้ให้อ่านให้ศึกษากันครับ ถ้าคนที่มาเกษตรอีหลี ถ้ามีเวลากะ สิมานั่งอ่านนั่งเบิ่งข้อมูลได้หลายอยู่ครับนี่ผมต้องไปเฮ็ดงานต่อ ผ่านมากเลยเอามา ถ่ายให้เบิ่งกันคร่าวๆกันเนาะ อ่าโอเค ครับ ไป ให้ครบยี่สิบนาที ทักทายผู้สาว อ๋อ อาถามงามแต่ผู้สาว สวยมาก ไปแล้วครับ โอเคครับ จบแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ